เรียบร้อยแมนยูตัดสินใจแล้วหลังโอนานาพลาดง่ายๆทำไม่ชนะลียงในยูโรปาลีกเดลีเมสื่อดังเมืองผู้ดีรายงานล่าสุดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ล้มแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เตรียมปรับทัพบางตำแหน่งในเกมไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดวันอาทิตย์ที่ 13 เมษายนนี้หนึ่งในตำแหน่งสำคัญที่แมนยูจะมีการเปลี่ยนแปลงคือผู้รักษาประตู หลังจากอองเดนโอนานามือหนึ่งทีมชาติแคเมอรูนพลาดง่ายๆ จนกลายเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียทั้งสองประตูในศึกยูโรปาลีกรอบ 8 ทีมนัดแรกออกไปเสมอ โอลิมปิกลียง 2-2 ล่าสุดแหล่งข่าวเปิดเผยว่า รูเบน อโมริม กุนซือแมนยู เตรียมส่ง อันทาย บายินดี นายทวารมือสองดีกรีทีมชาติตุรกี ลงเฝ้าเสาแทน อองเดนโอนานา หลังก่อความผิดพลาดแบบเข้าตา ทั้งนี้รูเบน อโมริม ได้บอกใบ้เรื่องการเปลี่ยนผู้รักษาประตูจากอองเดนโอนานามาเป็นอันทายบายินดี ว่าเราต้องเผชิญหน้ากับนิวคาสเซิลโดยทีมที่สามารถแข่งขันเพื่อคว้าชัยชนะได้